สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่ช่อง อี หนึ่ง ห้า Gamer กันนั่นเองแต่วันนี้ผมจะ ผมจะมาบอกวิธีดูคลิปคลิปที่เก่าที่สุดและคลิปที่คนดูมากที่สุดนะครับ ขั้นแรกก็เข้า YouTube ไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออันนี้ก่อนครับ โอเคครับ ไป เข้า YouTube ไปเลยครับทุกคน วิธีดู วิธีวันนี้วิธีดูคลิปเก่าสุด แล้วก็วิธีดูคลิปล่าสุดผมไปยกผมไปยกตัวอย่างช่องผมนะครับ ผมก็จะเนี่ย ทุกคนเห็นตรงนี้ไหมครับ เนี่ยครับ บนซ้ายครับ บนซ้ายจัดเรียงตามนะครับ แล้วคุณก็กดเข้าไปเลยครับ มันจะมี มันจะมีนี่ครับ เก่าสุดใช่ไหมครับ แล้วก็ยอดนิยมนะครับ เราก็จะกดเข้าไปทุกอันนี้คือคลิปเก่าที่สุดของผมนะครับ นี่กดเข้าไปเลย เราเราไม่ต้องมาเสียเวลาเลื่อนหา แบบคนที่ยังไม่รู้ก็จะเสียเวลามาเลื่อนหาอย่างนี้นะครับ จะเลื่อนมาจะปวดมือครับนี่ครับ คลิปที่เก่าที่สุดของผมนะครับ แล้วนี่ก็คือถ้าเราจะกดอีกรอบนึงแล้วก็นี่ครับ กดข้างบนเหมือนเดิมครับ กดข้างบนเหมือนเดิมเลยครับ นี่ครับ กดปุ๊บมันจะขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ถ้าอยากดูคลิปคนที่คนดูของผมมากที่สุดนะครับ เราก็กดตรงยอดนิยมนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย นี่ครับ คลิปคลิปที่คนดูมากสุดนะครับ ก็จะเป็นหนึ่งพัน หนึ่งพันเออหนึ่งพันสี่ร้อยครับ ใช่ครับ เนี่ยครับ วิธีดูครับ แบบง่ายๆเลยครับ เออ เนี่ยครับ แล้วก็วิธีดูอันล่าสุดก็ไม่ต้องทำอะไรครับ วิธีดูอันล่าสุดก็กดเข้ามาปุ๊บแล้วก็กดเข้ามาเหมือนเดิมครับ แล้วก็นี่ครับ กดล่าสุดนี่ครับง่ายๆเองครับ โอเค วันนี้ก็ฉลอง แปดสิบ sub นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป Free Fire ด้วยนะครับ ทุกคนจะให้ผมทำคลิป Minecraft ด้วยไหมครับ แบบทำ Minecraft แล้วก็กับ Free Fire อะครับ ให้ผมทำก็บอกกันได้นะครับในเม้นต์ให้ผมทำคลิป Minecraft ไหมก็บอกกันได้นะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับ แปดสิบ sub แล้วก็ทุกกำลังใจนะคะ บ๊ายบาย โอเค ไปละ